ข้อค่อยถ่าลูกเต่าให้ดูแลอยู่เด้อลูกฟังแม่เว้าก่อนลูกหลา
เอามีอันใดก็เว้ากะจามาเบิ่งเว้าไปแต่ไม่ไงไปซ่องเบิ่งยามเจ้านี่ล่ะนี่
เล บัดเน เน นา เร บทบาน ดา โปรดรอฟัง กระแส ฟาน สาธุศาสตร์ประยุกต์เรื่องก็เป็นเล ปรัญญู ก่อน เลี้ยวบัดนี้ขอให้ทุกตนนา จงนั่งอยู่ ความสงบเดิมพอ เดิมแม่ดี อินดี ตั้งจิตใจ โดยเขา รู้การนั่งฟังดอกทางนี้ ด้วยวันนี้มีคุณโยมเมียคนนี้พ่อญาติพี่น้องเจ้า เพื่อได้ยินกันดีด้วยผู้ ปัจจัยเป็นเจ้าภาพ เพื่อนั้นสาเหตุเรื่องกะใน เรื่องดอกบาปบุญเน ใน จิตใจก็บาปบุญคือการยังคนประกันใด เพื่อเรื่องใส่ สาธา จังในควันย้อนยองเสียเงินทองวันนี้อันปันไปดอกเพิ่มเพน ลักให้เจ ดวงวิญญาณพอ สมพงผู้ที่มองระนาเบียนกะวังสิเพิ่มนะส่วนพลา พัดว่า นอ สาธุ สา ธุ สาธุ ดี พระเจ้าอยู่สันฟ้าให้ลิงลำดอกน้ำสวง เน ละอัลละตะละ ไอ ผู้ ยาสมีดอกมักกะไห้ เน ละกูมูไปยามา ต้องกันมัวมองดอกเท่าทวน ละอันความสวงให้ดีเป็นดอกไก่ห่างดอกห่างหายเด้อพอ เด้อเด้อแม่ ดี เจ้าวีมา ขอให้ได้กันอองต้องกันสดใส สุขกายใจ มานุ รดองหักไทยดอกไผ่แผ่ว พลังกายกายล้นคือไปสร้างดอกสั่งใหญ่แน่ผู้ พระพุทธกายได้ พระธรรม อ้อมคอยถนอม และผู้ พระสงฆ์ได้พร้อมนะนำมาประสานความสุขอันตรายภัยตุกัญญาสามีดอกมังไก่ วงงูไอยมา ต้องกันบ่มองดอกเขาทวน และขอให้ลูกกัน
เรียกได้บ่จ้ะ
ลา
ได้แล้วเนาะจ้ะ
ได้ ขันสมดาม ดัง ประสงค์เจ้าเดิน เดิน เดิน โอ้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  อิน เด เอาอยู่มือ ใน ตอนนี้กะเสียงมังเขา จากสำเนา ในท่านเก่า และยัง ชาลาเขา ฟัง สำเนา ลูกสาวกล่าว โอ้ยนี่น้อง เจ็บหัวใจเจ้าเจ้า เศร้า อู อ่อนเลือดไทย โอ้ยนี่น้อง เป็นว่าทุกอย่างให้อาการครบสามสิบสอง ละตา มีมองหูมีฟังปากดังนั้นมีว่าให้ เสียงใดใดบ่บกพร่องยังปอนคนไปตามวางและเดี๋ยวนี้มอง บ่เห็นทางเมีย แต่เมื่อแปดด้าน ลดเสียงอันอันบ่ เศร้า มาตานี้ ขา ของแม่กะแม่นจะเฮา ตา ของแม่กะแม่นเจ้าเอกลังแม่เบิดทิ้งกาย เพื่ออาศัยลูกสาวเดียวอยากเที่ยว เอ เร ลูกคำเอ้ย แม่มีมือกะกินนา แม่มีแขนแม่มีขาอันนี้ กะกิน อยู่ ลูกคำเอ้ยแต่เดียวทั้งมึงดู คือ สองตานั้นบอดสิ้นละแม่นมี ได้สัมบอมี เนอลูกกับมือ ยังสิลูกออกจากเทียใส่เพิงเอามือ ต่ำเสาเฮือนของติดของพอ เหยียบกันของติด แก้ว เนอ ลาเนียว ว่า บ่อยนี้อย่าสู้เสีย ไอ้แม่ ดื้อคำเดือ อันกาย นับมือเกียเกีย บ่แข็งแหงหมอเท่า ยามกินข้าวได้คอยคำเออ ด้วยในคนละด้วยในเจียวให้จับมือ เมียจำอย่าทำเกียดดอกใจสูน บุญเจ้าเพียนมันดาเสียซอยสู บ่ มองไม่ ว่า เลี้ยวยาย กาเล ยไอ เอ้า หายไว้จะหายพวกกระล้มปั๊บแล้วเนาะ
โอ้ย สอนลูกสอนเต้าซ้ำนี่ก็สิเอาแตะน้ำตามาอ้างเนาะ
อย่าฝ่า อย่าฝ่ามาเด้อ
จะแม่นขึ้นไม่ได้มีเนาะ
อย่าฝ่ามาเด้อฝนเด้อให้กูเทศแล้วก็เด้อ
ว่าแม่นสิให้สลัดผลจะติแม่นี่
ให้ ลัดฝน
สอนลูกสอนเต้าซื่อๆก็สิเอาน้ำตามาให้
โอ้ยโลกก็คิดถึงความเก่าความหลังซื่อๆดอกตาตาดีผม มันน้ำตาว่าสิว่าให้มันไหลดอกมันทั้งไหลมาเอง ว่าเลี้ยวยาย กาเล ไอ โศกสารตัวเออ บ่เออเป็น แม่ใหญ่ เมีย ขาเดิ บ่ได้เดินมีตามองบ่ได้จ้องแม่นมองได้กะทอมอง เด้อคิดเห็นเด้ คิดเห็นข้าวหลังโคน ถ้า ตาดีบ่อยากใหญ่ และสิไปใส่ มา ใส่คือ จังบ่เดือดร้อนเป็นพาเฮากะซึ้งใจ แต่ เดี๋ยวนี้บ่ได้ โอ้ โอ้ โอ้ยบ้านเป็นมวนโตมันผูกบ้านเป็นสุขโต มันเงา เงาอุลาบ่มีแล้วเด้อจากแม่นการนอนอย่างแล้ว เว้นอย่างนอน มานำไหล โอ้ยยายเอ้ยเลี้ยงลูกใหญ่แก่กาย ดอกคุณเขา เสียเรา ลืมสันบ่นอน เด้อ ลูกหา